วัน แรก เย้ ดูทางก็ซื้อดีทุกคนโคตรเอาอ่ะ Connect the people หรือดิพิโภคก็ได้หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ช่วงนี้เขาอ่านว่าดินะแต่มันก็ไม่อ่านว่าเดอะแบบว่าเออช่างมันเถอะ
มึงตั้งแก๊งมา
<laughs> แล้วก็มาดิก็ไม่ได้กลัวหรอก
มึงไปตั้งแก๊ง
เอ้ยแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับแป๊บนึง <laughs> ขอแต่งตัวก่อน
แต่พี่รีบเช็คของพี่ยังไม่ได้แต่งตัวเดี๋ยวมึงแต่งก่อนก็ได้
ความสูงนะครับของเราก็จะเป็น178ละกันนะครับเป็นผู้ชายนะครับ สายไหมนะครับวาตานาบิวาตานาเบะบีบะอะไรไม่รู้อะพี่โรตีแกให้ตั้งชื่ออย่างงี้ซึ่งเราจะมาตั้งตัวนะครับผมขอตั้งตัวก่อนนะอันนี้จะเป็น EP แรกเลยนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ stream <laughs> หน้าตาอ๋ออันนี้31ดิของผมมัน31อยู่แล้ว ไปสีผิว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 ไปไหน ผมเรียกว่าพี่ไหมพี่ไหมผมไหมพี่ไหมผมไหมมีไหมมีไหม
พี่เป็นไงพี่เปิดประเทศมาเล่นกันสองคนเป็นไง
ไม่ใช่มันไม่มีทรงผมบักไหมอ่ะ
เออเดี๋ยวค่อยใส่เดี๋ยวก็ใส่เดี๋ยวพี่จะเอาใส่ให้แต่เมื่อวานใส่ทรงผมนะอื่นก่อน
ได้เลยได้เลย จัดไปจัดไป
แล้วเปิดประเทศมาเล่นสองคนเมื่อกี้มึง
เออเท่นะเว้ยสองคนอ่ะ
อุ้ยกดเทเลยใช้ชีวิตกันแค่สองคนปะตัวทีปะ
เย็ดเก้เรายังไม่ประกาศให้เขาเข้ามาเลย
เมืองพวกกูเว้ยเมืองพวกกูเว้ยไม่เกี่ยวเว้ย
โอ้กูเว้ยใครมากูต่อยหมด
เดี๋ยวกูต่อยกูดักต่อยหน้าลิฟต์เนี่ย
<laughs>
กูดักต่อยหน้าลิฟต์เนี่ยมาดิมาดิ
ใจเย็นพี่ใจเย็นไว้ก่อนใจเย็นไว้ก่อนเฮ้ยตรงนี้เปล่าเที่ย
เออนี่เลยนี่เลย
โคตรพังอ่ะ <laughs> อย่าเลยอย่าเลย
เป็นนักรบดินักรบดิเฮ้ยนี่
สวัสดีครับ
ไดโนโลนไดโนโลน
เดี๋ยวโลนเดี๋ยวโลนเดี๋ยวโลน ใจเย็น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 
ชอบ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 
เดี๋ยวผมต้องแบบแต่งตัวเท่ๆหน่อยพี่เข้าใจป่ะ
แต่งไปก่อนเราหลักๆเอาแค่บล็อกหน้าก็ได้เอออย่างอื่นก็แต่งไปก่อนเดี๋ยวพี่จัดการเรื่องพวกแฟชั่นเพิ่มเข้า
ได้เลยครับเฮ้ยสูตรว่ะ
มึงรู้ไหมมึงคุยกับนายกอยู่เนี่ยมึงรู้ไหมเนี่ย
ใครวะต่อยหรอนายก
เฮ้ยเสร็จแล้วเหรอน้องเสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้วครับพี่สาว
ปากแดงใช่นะ ปากแดงเชียวนะ
<laughs> วันนี้เราจะมาหาผู้กัน
โอ้ยสอบไหนละผู้มึงมันอยู่สองคนเนี่ยมึงจะไปไอ้นี่เหรอฮะ ตัว อะไร เพิ่งรีบแดนน้อง มานี่เดี๋ยวพี่พาไปทัวร์บ้านเมืองเราที่สงบสุขว่ะ
ใครอยู่แถวนี้เว้ยต่อยกูเปล่า
เราต้องไปร้านรถก่อนน้องชายเรามีเงินติดตัวสามเอ้ยไม่มานี่ตามพี่มาพี่พาไป
ประกาศให้เขาเข้ามากันยังนา
ประกาศแล้วก็เริ่มมาแล้วเห็นไหม
ไม่ผมบอกพี่ตะกร้าให้มา อันนั้นอะ
คือจุดเริ่มต้นไว้
วันแรกของ LINK City นะครับทุกคนเนาะ
โรตี กับสายไหม
ตอนนี้
มาเยือน LINK City แล้ว
เย็นดูเยือนแล้วฮ่าฮ่า
<laughs> แอกหน่อยเดินแอกหน่อยเดินแอกหน่อย
ไม่ได้มานานทรงผมยาวเลยอะดูดิ
ไม่ เดินแอกหน่อย
เดินแอกนะเดินแอกได้
เอ
ไปนะ
อ
แอก
สักพักเดินโดนรถชน
<laughs>
ตัด <laughs> นี่มึงดูข้างหน้ามันเนี่ยเขาบอกข้ามเนี่ยไม่สวนครับแต่กูจะเลื้อนทำไม
ทำไมอะ มีปัญหากูปะล่ะ
พวกมึงจะจัดอ่ะอยากมีปัญหากูประเสาไฟฮะ
มึงอยากมีปะล่ะมาดีมาดีโดไม่ได้
ตอนนี้ไม่มีคนหาเรื่องกับเสาไฟไปก่อน <laughs> เหี้ย
เย็ดเค8 คน
8 คนแล้ว8 คนแล้วอุ้ย
โอ้ยธรรมดาว่ะธรรมดาว่ะเยอะเกินไปว่ะมันเยอะเกินไปว่ะ
ธรรมดาเลยนะธรรมดา
เสียงผมสะท้อนอยู่ปะ
โทรศัพท์เราเอ้ยไม่สะท้อนแล้วนะถ้าจริงไม่สะท้อนแล้วไม่สะท้อนแล้ว
ธรรมดาน้องธรรมดาพี่
เอ้ยแน่นอนน้องแน่นอน
เป็นคนปรับเองแล้วกันนะน้องโดพี่เองละน้อง
เฮ้ย มึงปรับตามพี่นะ
ปรับตามพี่ตั้งนานหรอแล้วพี่บอกไม่หาย
อ๋อมันอาจจะเป็นที่ตรงนั้นก็ได้มันอาจอยู่ในห้องอยู่อย่างเงี้ยมันกล้องหรือเปล่า
อ๋อใช่เออว่ะอยู่ในห้องอะไรเงี้ยแต่ทำไมผมไม่ได้ยินเสียงเออใช่ไม่ได้ยินเสียงกล้องนะเออ
อาจจะยังไงก็ได้นะ แต่คนอื่นเขาไม่กล้องนะ ได้ยินแต่เสียงไผ่พงศธร
ได้ <laughs> กำลังจะเล่นเลย
กูไม่ทันกูหรอกมึงก็ไม่ทันกูหรอก
แม่ง มุกล็อก
นี่ไงเห็นว่ามันกล้องละ
เออเนี่ยกล้องใช่กล้องเสียงกล้องเว้ยเฮ้ย
เนี่ยมันกล้อง เฮ้ย จัดเลย
เชี่ยโคตรเอาสมจริงจัด
บ้าตามพี่บานี่ที่ซื้อรถ
เย็น ที่ซื้อรถเหี้ยอะไรเยอะอยู่ข้างบนวะเนี่ย
เอ๊ะเป็นไง รถอยู่ฮอไงซื้อฮออะไรไง
อ๋อซื้อฮอ
นี่เห็นปะเห็นปะนี่
เฮ้ย
นี่ที่ซื้อรถนี่
รถเหี้ยอะไรเนี่ย
เอาเลย เอาเลย
แม่งวิ่งมาตั้งนาน โอ้รถอยู่ตรงเดิม กูไปดูแมปก่อนนะ
นี่ เอาเลยนี่เฮ้ยถ้าเราลงแล้วได้มึงเอ้ยกูบอกเลย รถแข่งมาแพงเลย มาเร็วๆมาเลย <laughs> จะไปไหนจะไปไหน วันนี้ก่อน
เฮ้ยเอาจริงดิไม่มีตังค์เลยนะเว้ย
ลงสักหน่อยลงสักหน่อยพันนึง ไหนๆก็มาพันเดียวก็พอพันเดียวก็พอไม่ต้องลงเยอะไง
วันเดียว ได้
เดี๋ยวหาดูมันมีป๊อกเด้งนะด้วย
A few moments later.
วิ่งกลับทางเดิมนะ <laughs> ทางลัดอะไปทางลัดที่เร็วที่สุดปะ
โดนหลอกว่าเสียตังค์เฮ้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยเราคือเริ่มต้นด้วยมึงไม่มีมึงหมดอนาคตละมึงหมดอนาคตละ
พี่ก็หมดเหมือนกันนะไม่แตกต่างกันหรอกเราสองคนน่ะ
เหี้ยมึงโดดลงไปดิมึงโดดลงไปดิ
โดดไปนะเอาเลยนะ
โดด อยากตาย
อยากตายว่ะแม่งเงี้ยจนเย้กูไปขอทานเนี่ยโลขอทานมาพี่ เราได้รถหนึ่งคันขี่งั้นแล้วนะเว้ยจริงๆแล้วอ่ะถ้าน้อง 6,000 เลยนะเว้ย
อะไรโอ้ยไม่มีทางหรอกไม่มีทางมันเป็นไปไม่ได้หรอกไอ้พวกรถอย่างเงี้ย
เป็นไปได้พี่เป็นไปได้มันเป็นไปได้
ไปได้รถมันแพง 3,000 ไม่พอหรอกอุตรดิตถ์เอ้ยเขามีรถแล้วแบ็ค
ไอ้เหี้ยเขามีรถแล้วเขาเข้ามาที่หลังเราเขามีรถฮัลโหลครับฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับไปส่งหน่อยครับ
ไปส่งเลยครับไปส่งเลยครับ
อุ้ยเดี๋ยวพี่ชายก็มีรถเลย
ไปเลยไปเลย
เอ้าเฮ้ยพี่ดอมไหมเนี่ย
เฮ้ย
เอ้าพี่โรตีพี่สายไหม ไปไหนครับไปไหนครับ
มันรู้ได้ไงวะกูเป็นโรตีวะ
ผม FC อยู่ครับผมจำเสียงพี่ได้
เฮ้ย ไปพี่ไปอุ้มผมหน่อยอุ้มผมหน่อย
อุ้มผมหน่อยอุ้มผมหน่อย
ไป
ไปไหนครับ
ไปเลย ขี่เลยขี่เลย
เดี๋ยวไปเจอกันที่แต่งตัวใหม่ไป
พูดไงล่ะ
โอ้ยเนาะ <laughs> ชูนิ้วกลางกูอีก
วันดองวันดอง
เฮ้ยมีรถก็ไปดิเฮ้ย เฮ้ย
ขอโทษ
ชีวิต
มันทำเอง
มากูไปเสียเงินไม่พอเฮ้ยมีคันมาเว้ย
เฮ้ยคัน
โอ้เขาไม่จอดรับอ่ะแม่งก็มีรถกันหมดแล้วอ่ะแล้วเราอ่ะยังแม่งเงินหายแล้วอ่ะ 6,000 แม่งก็เล่นบาคาร่าหมดสภาพ
เฮ้ยมันทำอย่างนี้ได้น้องมันทำอย่างนี้ได้ตอนนี้มันยังทำได้เดี๋ยวพี่ลองดูนะมันอุ้มได้มันอุ้มได้ลองดูก่อน
อุ้มได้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 
ไม่ไงเผื่อแก้แล้วไงอ่ะ เฮ้ยมาแล้วน้องน้อย
เฮ้ยเฮ้ยผู้สาว
ผู้สาวไหนอ่ะ
หลังไงหลังไง
ผู้สาวอ่ะ อุ้ยไม่ใช่ผู้ชายผมยาวใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยดูหน้าก่อนเลยดูหน้าก่อนเลย
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับน้องสาว
โอ้ <laughs> พูดได้ว่าผู้หญิง
ผมยาว บอกเร็ว
เจอกันครับเจอกันครับ
เจอกันครับเจอกันครับเจอกันครับไปไกลครับไปไกลครับ
ไอ้ซ้าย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 ตรงแต่ตัวซ้ายซ้าย นี่ตรงนี้นะส่งตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ
ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับผมใช้ลำโพง
โอ้
ไปพี่ลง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 
ขายเงินดีกว่าเรา ช่วยด้วยนะครับน้องชายผมหิวนมนะ
ผมหิวโคนมครับผมขอตังค์หน่อยได้ไหมครับ
ขอตังค์ผมซื้อนมหน่อยครับ
กดตังค์หน่อยครับ ไอ้ปุ๊กปิ๊กปะเนี่ย
ด้วยครับ
ขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อยปิ๊กปิ๊ก
ขอตังค์หน่อยดิขอตังค์หน่อยดิ
ขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อย
ประชาชนประชาชนสุดที่รักประชาชนสุดที่รักของนายก
ขอคนละพันครับคนละพันครับ
มีความมีเงินไหมครับ
คนละพันครับคนละพันครับช่วยๆกันครับ
ขอเงินเลยครับพี่ครับผมไม่มีเงินแล้วครับสัก500นะครับ พอประทังชีวิตครับคนละ100ก็ได้ครับ50ก็ได้ครับ10 บาท
คนดูแลประเทศมาขอตังค์
นิดนึงครับนิดนึงครับ50 บาท
50 บาทก็ หมดกับบาคาร่าไปแล้วครับเมื่อกี้ผมโดนหลอก ผมโดนหลอก
เศร้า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 
คนละพันโอ้พันหนึ่งครับขอพันหนึ่งครับพันหนึ่งพันหนึ่งคนละพันมาพันหนึ่ง หมดตัวแล้วหมดตัวแล้ว
ครับ
ไปทำอะไรมาเนี่ย
อันนี้เราไปไหนมาครับ
เลข 4ครับ
ลงบามา
ลงบามาครับ เขาบอกเขาจะพาผมไปซื้อรถเขาบอกว่าถ้าชนะเขาจะพาผมไปซื้อรถครับผมก็เลยหมดตัว
หมดเลยครับไม่เหลือ
เลข4ครับเลข4ครับ
เลข1ครับเลข1ครับผมเข้ามาคนแรกของประเทศดีครับ
เข้ามาคนที่4ครับเอ้ยแล้วใครมา2 3อ่ะ
ไม่รู้
ใครวะ
มึงเข้ามาแล้วเรียกไม่ใช่วะ
พี่สามพี่สามพี่สาม
เอามาเงินมาเอาเงินมาเลยนี่ จะมาไหมจะมาไหมไม่มีแดกแล้วจะมา ไม่มีอะไรเหลือแล้วเอามาดิ เลข4เอ้ยไม่ใช่เลข1เลข1กับเลข4เอามาคนละพันแล้วก็ไปไกลๆทีเนี้ย
ผมไม่มีตังค์ให้ครับผมจะไปซื้อรถตำรวจนะครับ
เฮ้ยไม่ได้หรอกเอามาก่อนไม่มีหรอกไอ้ประชาชน
เร็วๆดิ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 
ไม่มีหรอกเอามาก่อนมาก่อน
ได้ครับได้
คุณเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยคุณไม่เชื่อช่วยเหลือประชาชนนะครับอันนี้ผมสามารถแจ้งได้นะครับ คุณเนี่ยไม่ให้ความร่วมมือประชาชน
ให้แล้วครับ
ให้น้องชายผมด้วย
ผมได้ครับได้หมดแล้วครับเลข4ครับเลข4ครับ
เลขอะไรนะ
เลข4เลข4
เลข4
1,000ก็ได้1,000ก็ได้
แล้วทำไมพวกคุณไม่ไปหาแบบไอ้นี่ครับไปหาซื้อรถ
เอ้ยได้ตังค์แล้วได้ตังค์แล้วได้ตังค์แล้ว